ดูนะครับทำได้ไหมอ้วนทำได้ไหม หนึ่ง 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 สอง หนึ่งสอง ปึ๊บโอ้โหโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ น้องดาวนะครับผม เอาทำไมกล้องโอ้โหโอ้มีขาผมอ๋อ ดูท่าครับวันนี้ นี่โอ้โห หล่อมากครับหล่อมากครับ ดู นี่นะครับก่อนน้องดาวจะไปออกเดินเล่นนะครับพ่อเรืองก็จะ พาซ้อมนิดๆหน่อยๆนะครับแม่แม่ โอ้โอ้โอ้ เออ ฮึบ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 ดูดูดูโอ้โหพุงกระเพื่อมเลยอะพุงกระเพื่อม พุงกระเพื่อมเลยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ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 โอ้โหหมุนหมุนเลี้ยงไม่หมุนเร็วนะครับหมุนเลี้ยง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 แล้วก็จะยกดูนะครับทำได้ไหมอ้วนทำได้ไหม หนึ่ง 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 สอง หนึ่งสอง ปึ๊บโอ้โหโอ้โห เอาเต้นต่อเลยทีนี้โอ้ย พอพ่อเนี่ยบอกให้ยังยกเสร็จเต้นต่อครับโอ้โห นี่นะผมเดี๋ยวถ้ามีสเก็ตเดี๋ยวดาวแบบหมุนฮุลฮุบแล้วก็ไถสเก็ตรอเลยนี่ ไปครับไปอาบน้ำครับ ไป ซ้อมนิดๆหน่อยๆนะครับแม่แม่ <laughs> เฮ้ยดักกันต้นดักกันต้น น้องสาวอยู่นี่ครับน้องสาว ไปอาบ ไกลนิดนึงนะครับเดี๋ยว เขาเรียกอะไรมันจะไหลไปตรงที่นอนน้องจันเจ้านะครับ เอาลง โอ้โหท่าประจำเอา ขาลงให้ดีอ้วน เข้าท่าแล้วครับท่าประจำ <laughs> ดูครับดูท่าประจำครับโอ้โห หล่อให้10เลยครับ เย็นชื่นใจครับเย็นชื่นใจ ดูนะครับเวลาอาบน้ำหน้าแบบเต็มเต็มแบบนี้เลยน้องดาว โอ้ยอาบน้ำลงมาขี้ดินขี้ตมไหลลงเต็มเลย ทาแป้งเยอะเกินไปนะวันนี้อ้วน นี่ สดชื่นนะครับสดชื่น นี่นะครับ ลุกแล้ว
ฮะนี่
ถ่ายขั้วถ่าย โอเค จะมีคนโทรมาหาไอโฟนพ่ออยู่ไหน พ่อไอโฟนอยู่ไหน
ไม่น่า
โทรหาพ่อคนอยู่ตะโกนเอียงตาเอียงกับโทรหาพ่อ
ว่างนี่แหละครับ ไอ้ปุ่น
แม่เอาไปนั่ง
อาบครับอาบครับ นี่
เห็นบอยพ่นน่ะเสียบอยู่นั่นชัดเลยเอามา ไอ้พ่นเสียบอยู่นั่นแม่ บอก ในกระเป๋าเห็นบ่ในกระเป๋า
เย็นสดชื่นครับ
กระเป๋าเงินเหรอ
งูเขียวออกครับงูเขียวออก
เอาติดโทรกับบอมโทรมา
เอาปิด
ดึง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 นักแสดงกำลังเคลื่อนมาแล้วครับหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ นักแสดงเตรียมตัวแสดงโชว์ก่อนไปเดินเล่นครับ
เอาถ่ายรูปไปน้ำเนี่ยถ่ายรูปหน้ารถแล้วก็ ถ่ายรูปหน้ารถน้ำบอแมนสองคนคนที่เรา
มาแล้วครับนักแสดงมาแล้วฮึบฮึบฮึบโอ้ยฮึบฮึบฮึบนักแสดงมาแล้ว นักแสดงมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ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  เออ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  นักแสดงมาแล้วครับ ฮึบฮึบฮึบนี่นี่เออดูขา ดูสเต็ปขาครับดูสเต็ปขาด้วย หลอกล่อดีจริงๆนะท่า ล้อหลอกหลอกล่อ ดูครับดูครับ ฮึบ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 อันนี้ซ้อมฮูลาฮูปนะครับแต่ละวันก็ซ้อมไม่เหมือนกันนะครับบางวันก็ซ้อมเต้นเฉยๆบางวันก็ซ้อมฮูลาฮูป บางวันก็เตะบอล <laughs> บางวันก็ต้มส้มตำนะครับน้องดาวเออ คนเก่งครับ
เอาเต้นมึงเต้นนี่เต้นไป
พร้อมเต้นต่อครับ ฮึบฮึบฮึบนี่นี่จะโอ้ยท่าเดียวเลยเออท่ายกขาเลยโอ้โอ้โอ้ฮึบ ฮึบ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 โอ้โหสายอุ้ยเอวหักแล้วเนาะคือสายแห้งแดะเอ้ย เอ้ยเอ้ย ถึงโอ้ลำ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 โอ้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 ย นี่ขนาดไม่มีเพลงนะครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบตื้อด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 ื้อฮึบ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  โอ้ยดูเอวดูเอว ดูเอวครับโอ้ยโอ้ยเอวหักเอวหักซะนออ้วน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเออเออเออลำลำลำเออเออลำลำลำ นี่ ไปแล้วครับ ก็เลยก็จะไปเดินเล่นแล้วนะครับผมพาอ้วนไปเดินเล่นแล้ว น้องเกนเจ้าเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าวเอา ไปครับไปจะถ่ายอีกนิดนึงครับ นู่นนะครับนู่นนู่นนู่น น้องดาวไปเดินเล่นแล้วดูนะครับเดี๋ยวซูมให้แม่ๆชมนี่น้องดาวไปแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ยไปไป <laughs> อยู่ไกลนะครับซูมได้แค่นี้นะครับ ซูมให้อีกได้อยู่ป๊าบป๊าบผี <laughs> โอ้ต้องยืนนิ่งๆนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้าวันนี้น้องดาวจะ เดินขึ้นไปทาง ข้างบนนะครับผมป่านี่ โอ้สวยมากเลยเดินไปไม่ทันครับเมื่อกี้ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นพี่เดือฮ่าฮ่าฮ่าในมือน่ะในมืออ้วนน่ะ พอเราเผลอแล้วจะเอาใหญ่เลยลูกพี่ เฮ้ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะไปเลย <laughs> โกรธโกรธเราอีกงอนเป็นเหมือนกันนะครับพี่เดือนเนี่ย ไปเลยไปเลย ดูงอนงอนมันเป็นยังไงเฮ้ย งอนเป็นด้วยดูทรงคนงอนแล้วเนี่ยเออง่ายใหญ่ๆเพื่อนเหรอเนาะ ขนาดใหญ่ๆเพื่อนหนีงอนเก่งฮักเพื่อนเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ <laughs> เนี่ยเวลานี้ก็จะคึกแบบนี้นะดูอันนี้คือคึกนะแม่เจ้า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  ถอยไปเลย มาเครียดนี่ยังไงบ้านเฮ็ดยังไงเลยไปถอย ถอยไป เพื่อนเพื่อนน่ะ ไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ปื้มมาน้ำไม่กินพี่ปื้มถ่ายคลิปเสร็จแล้ว <laughs> งอนเป็นเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าน้องจันเจ้ากับน้องดาวงอนนะพี่เดือนก็งอนเป็นนะครับแต่ว่าพี่เดือนก็งอนแบบช้างใหญ่ก็จะดูหวัดเสียวหน่อยนะครับผมคือเวลาคึกเวลาอะไรนะครับ <laughs> ทางนี้งอนแล้วเห็นพี่ดาวออกไปเล่นเมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องอยู่ จ้าพี่ดาวไปเล่นแล้วเว้ยไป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  พี่ดาวไปเล่นแล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบังจันเจ้า by ปื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ